มาจ้า มาล้างเห็ดจ้ะ เห็ดหามาได้แล้วก็จะแกงจ้ะ เลือกเอาดอกบานๆแกงก่อนเนาะ แล้วก็มีดอกตูมแซมค่ะ อันนี้เราต้องแช่น้ำเกลือค่ะ ละลายเกลือใส่น้ำประมาณช้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาเห็ดมาแช่ไว้ประมาณจัก 2 ถึง 5 นาที ให้ดินมันละลาย แล้วก็เราค่อยล้างนะคะ อันนี้เนาะ อันนี้เป็นเห็ดปวกแช่น้ำเกลือค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีแกงเห็ดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็ดปวกแช่น้ำเกลือ แล้วเราก็มาล้างจ้ะ ตัวนี้ล้างแล้วส่วนหนึ่งค่ะ นี่ล้างแล้วส่วนหนึ่งเนาะ ล้างจักสองสามน้ำค่ะ เพื่อว่าหยัง เพื่อให้ดินมันหลุดออก เวลากินมันจั่งบ่แหยเนาะจ้ะ แล้วก็วิธีล้างเห็ดปวกเนาะ อันนี้เราก็เอามือถูเบาๆจ้ะ ตรงนี้ นี่ตรงดอกเห็ด แล้วก็เอากระทุ้งกระทุ้งน้ำแนวนี้นะจ๊ะ ทุ้งเบาๆเด้อจ้ะ นี่ก็ อันนี้ค่ะ เอามือขูดขูดขูดขาเห็ดออก หม่องมันมีดิน หม่องนี้มันสิก็มีดินคือกันค่ะ เราต้องเฮ็ดแนวนี้จ้ะ เฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้ออกเบาๆ บัดนี้ดินก็จะออกจ้ะ เฮ็ดแบบนี้เรื่อยๆค่ะ จนกว่าเราสิล้างหมดค่ะ อันนี้วิธีแกงนี่เป็นวิธีแกงใส่ผักไส่เด้อค่ะเด้อ แกงใส่ผักไส่ ใส่ผักอีตู่ ผักไส่ก็คือใบมะระขี้นกค่ะ ยอดมะระขี้นกค่ะ ผักอีตู่ก็คือใบแมงลักเด้อค่ะเด้อ ภาษาภาคกลางเพิ่นค่ะ แต่ว่าภาษาอีสานบ้านอันหนูนี่เขาเอิ้น ใช้คำว่าหนูเนาะ เอิ้นผักไส่กับผักอีตู่ ถ้าเฮาแกงใส่ผักไส่นี่ น้ำในเห็ด น้ำหวานในเห็ดปวกนี่มันจะออกมาค่ะ แต่ว่าถ้าเฮาแกงใส่ผักติ้ว บางคนเพิ่นก็มักแกงใส่ผักติ้วเนาะค่ะ ใส่ผักติ้ว ใส่ผักอีตู่ รสชาติมันจะแตกต่างกันค่ะ ใส่ผักติ้วรสชาติเห็ดมันจะออกส้มๆค่ะ แต่ว่าถ้าใส่ผักไส่ ผักไส่มันขม ผักไส่ก็คือใบมะระขี้นกนั่นล่ะค่ะ มันขม มันจะชูรสเห็ดปวกให้ขึ้น ให้หวานนะคะ แกงเห็ดปวกก็สิหวาน ถ้าใส่ผักไส่ ถ้าใส่ผักติ้ว แกงเห็ดปวกก็สิส้ม ลองแกงเบิ่งเด้อค่ะ จะเอาไปผัดก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่คนมัก แต่ว่าหนูนี่มักแกงเห็ดปวกใส่ผักไส่ค่ะ เพราะว่าเวลาซดน้ำแล้วมันหวาน ยอดผักไส่ ยอดมะระขี้นกนั่น เราก็บ่ต้องใส่หลายค่ะ ใส่จักสองสามยอดก็พอ เพราะว่าถ้าใส่หลายมันจะขมเนาะค่ะเนาะ หรือว่าผู้ใดมักขมก็ใส่หลายยอดก็ได้ ก็แล้วแต่นะคะ ดอกตุ้มๆก็มีค่ะนี่ ล้างขา เอามือเฮ็ดจั่งซี้นะ หมุนๆๆๆ ออก เห็นบ่ เกลี้ยงเก่าปานหยัง กินแซ่บ ดอกหวานๆนี่ โอ้ ดอกตุ้มๆเนี่ยล่ะค่ะ แฮ่งแซ่บหวานค่ะ อันนี้เป็นเห็ดน้ำสองค่ะ เดี๋ยวเราก็ซาวเห็ดขึ้นจากน้ำเนาะ เฮ็ดกระทุ้งกระทุ้งหน่อยหนึ่ง ให้ดินมันหลุดออกอีกรอบสอง เราก็ต้องเฮ็ดแฮง เฮ็ดจั่งซี้ เอาใส่ถาดให้มันสะเด็ดน้ำค่ะ แกงเห็ดนี่ก็บ่ต้องใส่น้ำหลายค่ะ เพราะว่าหยัง มันมีน้ำออกจากเห็ดอยู่แล้ว เราก็เฮ็ดนะ จุ่มๆจั่งซี้ ซื่อๆ เห็ดเฮาล้างดีแต่น้ำแรกแล้วล่ะค่ะ อันนี้น้ำสองเฮาล้างอีกรอบหนึ่งซื่อๆ ค่ะ เป็นหม้อสำหรับเตรียมแกงเห็ดค่ะ เดี๋ยวติดแก๊สเลยค่ะ ค่ะ ใส่น้ำถ้วยหนึ่งเด้อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีน้ำออกจากเห็ดอยู่แล้ว ก็ใส่ประมาณถ้วยหนึ่งค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมตำบักพริกค่ะ มาใส่หม้อค่ะ ระหว่างนี้ก็รอน้ำเดือดค่ะ ค่ะ บักพริก ใส่ลงไปค่ะ ใส่เกลือค่ะ เกลือประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ นี่เนาะ ใส่เกลือประมาณ 1 ช้อนชา ตำ ก็บ่ต้องตำละเอียดแฮงค่ะ เอาพอแตกๆ ให้มันมีรสชาติของพริกอยู่ในแกงเห็ดค่ะ เรียบร้อย ตักใส่หม้อค่ะ บักพริกที่เราตำแล้วเนาะค่ะ ตำหยาบๆค่ะ เอาคนไป ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำปลาแดกค่ะ 1 ทัพพีตวงแนวนี้ค่ะ 1 ทัพพีตวงเนาะค่ะ บ่ต้องใส่หลาย เพราะว่าหยัง เราใส่เกลือลงไปตำกับบักพริกแล้วค่ะ ได้น้ำปลาแดกมาแล้วค่ะ เทลงไปค่ะ กลางทัพพี ถ้าน้ำเดือดแฮงกว่านี้อีกจักหน่อยหนึ่งค่ะ เอาเห็ดมาลงค่ะ ทีนี้ แกงเห็ดปวกนี่บ่ได้ยากค่ะ ง่ายหนึ่ง เอาไปเฮ็ดอยู่บ้านเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นเห็ดที่ล้างแล้วค่ะ เห็ดที่ล้างแล้วเนาะนี่เนาะ ล้างเรียบร้อยสะอาดสะอ้านแล้วค่ะ รอน้ำเดือดค่ะ แล้วก็เอาใส่หม้อค่ะ ต้มประมาณจักเกือบ 10 นาทีพุ้นละค่ะ หรือว่ากะให้มันสุกนะคะ จั่งใส่ผักตามลงไปเนาะ นะ เห็ดก็มีดอกตูมดอกบานค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วเนาะค่ะ เทเห็ดลงไปค่ะ อันนี้เห็ดที่เตรียมไว้เนาะนี่เนาะ เทลงไปค่ะ เทลงไป เอ้ย เทลงไป เทลงไป ค่ะ เฮาเห็ดเทลงแล้วก็เอาทัพพีแตะ แตะ แตะแนวนี้ค่ะ แตะให้มันถืกน้ำนะคะ แตะ ลงแตะ แตะ แตะ ถ้ามันเดือดค่ะ มานี่ ถ้ามันเดือดมันสุก เอาฝามางมค่ะ มันปิดฝาไว้เนาะ ค่ะ อันนี้ก็เดือดแล้วค่ะ เนาะ เดือดแล้วค่ะ เห็ดสุกแล้วค่ะ บัดตานี้ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนการใส่ผักในแกงเห็ดปวกค่ะ อู้ เดือดปุดๆ เลยจ้ะ เตรียมไว้ค่ะ อันนี้ยอดมะระขี้นกค่ะ สิใส่ส่ำนี้ค่ะ ใครอยากมักขมก็ใส่หลายกว่านี้เนาะค่ะ อันนี้ยอดมะระขี้นก อันนี้ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักนั่นล่ะค่ะ ทางภาคอีสานทางบ้านหนูเขาเอิ้นผักไสเนาะค่ะ ยอดผักไสนั่น ใส่พร้อมกันเลยค่ะ ใส่พร้อมกันเลย คน คนให้มันเข้ากันค่ะ แตะๆ ลงไปเนาะ ให้รสชาติมันทั่วหม้อ กะอย่าคนแฮงเด้อค่ะ เห็ดสิมุ่น นี่จ้ะ ปล่อยให้มันเดือดสักพักหนึ่งก็จั่งเอาจ้ะ ให้รสชาติของหยัง ผักอีตู่หอมๆ กับยอดผักไสนี่ค่ะ มันออกรสขมๆ นะคะ มันจะเป็นขมอำลำ ขมแซ่บๆ ค่ะ บ่ขมติดปากค่ะ คือขมตอนกิน กินลงไปแล้วก็เซาขมนะคะ อันนี้เฮาก็ใส่ผักเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ใส่ผักเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปหน่อยหนึ่งค่ะ อูมามิค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสบายสบายสไตล์หนึ่งต้นนำแน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้าเนาะ ช่องน้องใหม่จ้า จั่งใดก็กดติดตาม กดกระดิ่งให้นำแน่เด้อจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่ให้การติดตามสนับสนุนตลอดเรื่อยมา ผู้ใดยังบ่ติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเด้อ ผู้ใดกดติดตามอยู่แล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เป็นกำลังใจให้ ช่องสบายสบายสไตล์หนึ่งต้นจ้ะ อ่ะ แกงเรียบร้อยจ้ะ ปิดแก๊สไปกินกันเลยเฮามื้อนี้ อ่ะ เรียบร้อย อายทวนๆเลยเนาะ เอ้ย มาจ้า มากินแกงเห็ดปวกนำกันจ้า กับช่องสบายสบายสไตล์หนึ่งต้นจ้ะ ฤดูกาลเห็ดปวกมาอีกแล้ว พี่น้องจ้า มาเด้อ มากินแกงเห็ดปวกนำกันจ้า ดอกตูมก็มี ดอกบานก็มีจ้า ขาใหญ่ๆ เอ้ย แกงใส่ผักไส่ขมอำลำค่ะ ขมอำลำ แล้วก็ออกหวานๆนำจ้ะ มีสองรสชาติจ้ะ แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ มากินแกงเห็ดปวกนำกัน ถ้วยบักใหญ่เลยจ้ะ พุ้นนะ ถ้วยใหญ่เลยจ้ะเด้อ พุ้นนะ เอ้ย เอาซูมให้เบิ่งใกล้ๆ ว้าว เห็ดปวกหวานๆจ้า มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดหัวใจให้นำแน่เด้อจ้า มา มากินแกงเห็ดปวก